สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยๆนะคะ <laughs> นี่ก็ อากาศยามเย็นนะคะ เรา ซ่อมรถ จักรยานให้เด็กๆก็เกิดไม่ต้องมาปั่นใกล้มัน ไปปั่นก่อนก่อนไปเลย ปั่นไปก่อน ตกเด้อตกกระชองลองเด้อ เออท่าเออท่า รถรถรถเบรกเบรกเบรก เบรก เท้าหลุด อ่ะ ไป ไป ดูนะคะ ดูความดื้อ ดู ยังไม่ถึง1 วันเลยอ่ะ มีความสามารถปั่นจักรยานนี้ได้แล้วนะ
เอามาใส่
ปั่นไป ขึ้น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 ปั่นขึ้นฝั่งนี้ ปั่นขึ้นฝั่งนี้เลี้ยว ปั่นไป ปั่นไปหลังบ้าน หลังบ้านอนันต์ ปั่น ปั่นปั่น เลี้ยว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  เบาๆมองข้างหน้าสิ มองข้างหน้า อย่ามองเท้า มองข้างหน้า เกิดอย่าพึ่ง ไปไปปั่นไป ปั่นเดียวปั่นเดียว
อ้าวไปไหน
<laughs> พูดผิด
เออบัตร
<laughs> เอาเข้าใส่ปั่นแบบนี้แหละ สุดตื่นเต้น เบาเบาเบาพอพอเบรก รู้สึกวุ่นวายนะคะทุกคน ต้มอะไรเหมือนต้มข้าวเลย กินต้มข้าวเหรอ ใคร เราจะมาขี่รถไอติมนะคะรถซิ่งไอติม
เมียที่มาปั่นอันนี้แข่งกันแล้ว
เอาคือบ่ไปล่ะ
มันหมดแดด
อ๋อ ให้ฟังวัวกันค่ะทุกคน รู้แล้ว เป็นอะไรน้ำลายไหล เราก็พาเด็กๆปั่นจักรยานนะคะ มาใส่อาหารวัวนะ ใส่เสร็จแล้วทุกคนอย่าเพิ่งไปเด้ออย่าเพิ่งไป เรามาดูดอกไม้เสียนี้ค่ะ สวยมากทุกคน จักต้นอีหยังดอกของกระปะจัก นะคะคอยประจักดอก โอ้โห มีอันนี้ด้วย
ต้นไม้ กระบองเพชรกระบองเพชรกระบอง
มีกระบองเพชรด้วยค่ะ สวนของเสียนิกนะ
อร่อย
ระวังมด แล้วก็ไปถอยมาใหม่แล้วค่ะ ไม่รู้จะปลูกตรงไหน กี่ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ต้นทุกคน
15เห็นไหม
น่าจะปลูกตรงนี้นะคะ เลาะไปนี่นะคะ
4
ปล่อยบานะพี่น้อง
8 9 10 11 12
งั้นไปเรียกอานันต์มา
15
ดู จักต้นอีหยังดอกพี่น้องเขาก็ไปจักน้ำเขาดอก
1 2
ความชอบส่วนบุคคลเอาไปใส่นี่ เนี่ยพี่ว่าเนี่ยเลาะตะเข็บเนี่ย เลาะตะเข็บเนี่ย ฮะ
ก็เหลือ
15ต้นไง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลือ5ต้น ไม่ใช่ตรงไหนพุ่นใส่ทางพุ่น ต่อทางพุ่นไปอีก5ต้น
โอ๊ย ไม่จับ
เป็นผู้ชายอีกเป็นผู้ชายรักธรรมชาติกว่าเฮือนมันนี่พี่น้องเอ้ยจักหน่อยมันสิปลาหายก็ปลาเมซอนปลาเมซอนกับบ่คัก
ก็ยุงแฮเต็มบ้าน
ต้นไม้มันเยอะเนาะ แล้วยุงมันก็ บาง นอนลง
มากินข้าว
เจนันได้ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะเรายังไม่หุงข้าวเลยนะดู ต้มข้าวนะคะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มต้มข้าวอันเดียวกันแหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เจ้าม้าขาวค่ะ
กินไหม ไม่กินอะไร
อ้ำมาสั่นลูกคอยอ้ำแล้ว ดูนะ ดีมากค่ะต้มข้าวไม่ต้องให้ลูกตัวเองกินเพราะลูกตัวเองก็ไม่กินนะ ให้ลูกคนอื่นกินโอ้โหร้อน
ขอไข่หน่อย
ยุ่ง อร่อยไหม เขาฟังไงหัว รถเสียนิกมานะคะขี่รถมายังเขาจะถึงสงสัยจอดแบบนี้เมียต้องรู้แล้วค่ะว่ามึงต้องล้าง
มึงต้องให้กูล้าง
ใช่ถ้าจอดแบบนี้ปุ๊บทุกคนค่ะผู้ชาย จอดแบบนี้ปุ๊บ นั่นคือคุณต้องล้างคำสั่งคือมึงต้องล้างนะคะพี่น้องไม่ต้องปาน
จะปั่น
พี่น้องเมืองคอยซ่อมรถจักรยานสองคันนี้ สองคันนี้850นะคะเปลี่ยนยางนอกยางในนะคะ ทั้งสองคันนะคะ แล้วก็
800
850นะคะ แล้วก็ให้แกซ่อมนู้นซ่อมนี้เล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็
ไม่กิน
แล้วก็ ข้าวฟ่างนะคะ ไม่ถึง2 ชั่วโมงค่ะเนี่ย1 ชั่วโมงถึงไหม ปั่นจักรยานคันนั้นเป็นค่ะ
เดี๋ยว
เก่งมากเลย อร่อยปะโต
อร่อยใส่ไข่ยังมาตูนมาถึง
ยายยายมายายยายยาย
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อ่ะ
นี่ก็เป็นไอ้บรรยากาศเย็นๆค่ะเย็นจริงๆตอนเนี้ยลมวีวีเลยเนาะ
ไม่มีแทบจะไม่แดดแทบจะไม่ออก
แทบแดดแบบหน่อยเดียวอะ ไม่มีเหงื่อซิบ เพราะว่าลม ฟ้าครึ้มหน่อยๆ แล้วลมก็เย็น นะคะทุกคนโอ้บรรยากาศดีค่ะ พ่อมานั่งเล่นอยู่แต่ว่าให้ข่อยมาอยู่ขอยบ่อยู่หรอกพี่น้องมันหก หกหูหกตาข่อย
ยก ไม่ต้องยก
จักมันว่าภาษาหยังดอกพี่น้องเอ้ย
มากินข้าว เออ
ค่ะคลิปนี้ก็พามาเบิ่งเด็กหน่อยนะคะ ว่ามีอย่างไรไม่มีสาระอย่างนะคะ
เอาเก็บตักก่อน
FC เด็กๆนะคะ นี่
ดึงใหญ่
พอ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 อย่าปั่นแรง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ